สวัสดีจ้าเจ๊โฮมพาแซ่บมาแล้วจ้าจ้าเด้อ อันนี้ข้าวต้มผัดนะจ้ามื้อนี้ข้าวต้มผัดข้าวต้มผัดใบเตยนะจ้า อันเพิ่นใส่หยังแหน่นี่ค่ะแนะนำหน่อยค่ะ
กะทิจ้าเกี่ยวกะทิน้ำตาลปี๊บ
กะทิ กะทิอันเคี่ยวให้มันออกมันแม่นบ่
จ้า
แล้วก็น้ำตาลหยัง
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บจ้า
น้ำตาลปี๊บมันค่อยหอม
น้ำตาลปี๊บว่าแม่นน้ำตาลปี๊บ <laughs> บ่ผิด
<laughs>
เฮาเคี่ยวให้มันขอดๆให้มันนั่นขอดๆแม่นบ่จ้า จ้าเราเบิ่งเป็นทีละขั้นตอนนะจ้าตอนนี้กะทิกับน้ำตาลไปก่อนจ้าอันใส่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเจ้าจ้า
ข้าวเหนียว
ก็ข้าวเหนียวนะจ้าพาไปเบิ่งข้าวเหนียว นี่จ้าข้าวเหนียวเพิ่นก็สินึ่งก่อนนะคะบ่แม่นว่าเอาข้าวสารไปผัดนะจ้า วิธีทำขนม ข้าวต้มผัดจ้าข้าวต้มผัด นี่ค่ะเป็นข้าวเหนียวกะทิจ่งกะทิไว้ถ้าใส่นะจ้าอันนั้นเป็นหัวกะทิใส่น้ำตาลก่อนนะจ้า อันนี้ก็สิเป็นกะทิสดๆอันนี้ตำใบเตยนะคะถ้าใส่มันเป็นสีสันจ้า ค่ะขั้นตอนการทำนะจ๊ะ อันนี้เป็นข้าวต้มผัดแบบบ้านๆเฮานะจ้าแบบหอมๆใบเตย ใส่หยังแม่จ้อย
ถั่วเหลือง
ใส่ถั่วเหลืองนะจ้าแล้วก็จะมาเบิ่งการเพิ่นผัดจักหน่อยนะจ้าเด้อ อันนี้การเตรียมของไว้จ้ะ มื้อนี้วันพระน้อยนะจ้าเด้อมื้ออื่นสั่งได้นะจ้าโอ้สั่งมื้อนี้นะจ้า มื้อนี้เว้าลงนะเนาะ สั่งมื้อนี้ได้เด้อค่ะจักหน่อยก็พร้อมส่งนะจ้าพรุ่งนี้วันพระเอาไปใส่บาตรนะจ้าเด้อ
เบิ่นบ้านเฮา
จ้าใส่บาตร นี่จ้าว่านะจ้านี่ค่ะ
เจ้าขอเรามาหลง
ค่ะบรรยากาศนะจ้าอันนั้นก็ แผนกผัดนะจ้าแผนกผัดจ้า
โอ้ยเขาว่าหลงแกงีดเดียว คนละว่า
อันนี้เคี่ยวกะทินะจ้านี่เคี่ยวกะทิใส่น้ำตาลให้มันขอดๆให้มันออกแตกมันละลายเลยค่ะนี่ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาข้าวมาลงผัดนะจ้า ค่ะ กำลังสิแตกมันนะจ้า ค่อยใจเย็นนะจ้าเพราะว่าเฮ็ดแห้ง ไฟแห้งบ่ได้นะจ้าเนี่ยต้องค่อยๆใจเย็นจ้ะ ค่อยๆ สิคนไปเรื่อยๆมันจั่งสิบ่ติดอัน ติดก้นนะจ้า
นั่นน่ะถือมันแห้ง
สั่งได้นะจ้าวันนี้มีหลายอย่างจ้า ขนมตาลก็มีหมกหน่อไม้ก็มีขนมหมกแบบโบราณก็มีจ้า จ้ามาเบิ่งการทำนะจ้าเด้อบาน อันนี้น้ำตาลกับกะทิแม่นบ่จ้า
แม่น
ก็สิ ใส่กะทิ เอากะทิสดลงไปเลยค่ะ
ไม่จ้อยมันยกจ้อยนี่
บรรยายไปนำเขาจะเป็นคนไทย แล้วก็สิข้าวเฮานึ่งแล้วนะจ้านี่ก็สิสมลงไปเลยนะจ้า เฮาบ่ต้องไปคนอีกใส่ไฟอีกนะจ้าเพราะว่ามันจะเละ เฮาก็สิคนแล้วก็สิไปห่อจักสิไปนึ่งเลยจ้า
เขาสุกแล้วก็จังไว้เท่เท่เลย
จ้า
เออเท่เท่เลยอ่ะ
เอาค่ะเบิ่งขั้นตอนทำจ้ะ
มันฮ้อนมันจะมาหุ้ง
กินแล้วไป ใส่กะทิลงไปจ้ากะทิลงไปเลย อันนี้น้ำใบเตยนะจ้าน้ำใบเตย
น้ำยาวๆไปถามตรง
คนไปเรื่อยๆจ้ะ น้ำใบเตยสดนะจ้าใบเตยของแท้บ่มันสีนะจ้า น้ำใบเตยของแท้ จะตีเข้าไปเรื่อยๆนะจ้านี่
ขยะคือว่าเมาขยะเนาะ
ก็จะคนไปเรื่อยๆจ้ะจนมันเข้ากันกับน้ำกะทิให้มัน กะทิบ่ให้มันแหลวปานใดนะจ้ะคนให้มันเข้าน้ำกะทิเข้าเฮานี่จ้ะ น้ำกะทิสดนะจ้ะ ข้าวมาใส่อีกแล้วจ้าบัดนี้เอาข้าวมาใส่อีก
สิบ่พอหรอบ่พอแล้ว มันหลายไว้พอ พอบ่
ก็สิมาใส่คนใส่กันนะค่ะเพราะว่ามันให้มันแข็งจ้ะเพราะว่ามันจะแหลวจักหน่อย
งามก็รอไหม
อันนี้ข้าวเหนียวสวยๆจ้า
เกียกอันนี้ เออต้มน้ำมันด้วยบ่
มันก็เตรียมตองไว้แล้วจ้านี่เตรียมตองไว้แล้วค่ะ เอาส่งมันเข้ากันอีกแล้วจ้าให้มันแข็งแล้วจ้าบาดมันก็จะแข็งนะจ้าบาด ให้มันจากแหลวจักหน่อยเราก็เพิ่มเข้าไปอีก ในน้ำใบเตยแล้วจ้าเอาลงไปน้ำใบเตยลงไปอีก ใบเตยของแท้หอมห่วยๆนะจ้าตำสดๆเลย
รสจากต้นเนาะ
นี่ล่ะจ้าขั้นตอนก็บ่ทันได้ใส่ไส้นะจ้านี่ก็กำลังเฮ็ดไส้อยู่จ้า สิมีไส้ถั่วเหลือง ว่ามันบ่ได้ใส่ไส้กล้วยนะจ้ามื้อนี้จะเป็นไส้ถั่วเหลืองจ้ะ
งามบาดนี้งวดนี้งาม
เพิ่มกะทิลงไป
งาม
เอาจนเข้ากันพู้นล่ะจ้าจั่งสิไปห่อได้บัดจ้า อันนี้พร้อมห่อแล้วจ้าพร้อมห่อแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ แล้วก็สิลงมือห่อแล้วจ้าบัดกำลังสิทำไส้แล้วจ้า บัดนี้จะพามาเบิ่งการเฮ็ดไส้แล้วจ้าไส้ถั่วเหลืองจ้า เคี่ยวกะทิแล้วก็ใส่น้ำตาลสูตรเก่าจ้า ก็สิให้ มันบกจักหน่อยแม่นบ่
มันก็ไม่ยึดตัวละซ้อนก็ได้
จ้านี่ใส่กล้วยแล้วจ้าเด้อค่ะนี่ใส่ไส้กล้วยนะจ้า ในเพิ่นก็นี่ล่ะจ้ากำลังห่อแล้วจ้านี่
ไส้ถั่วอันนี้ไส้ถั่ว
อันนี้ใส่ถั่ว ใส่ถั่วกับใส่กล้วยเพิ่นแยกให้นะจ้านี่ กำลังห่อค่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งตอนห่อตอนหนึ่งก็ได้ค่ะบัดนี้ กำลังห่อจ้า กำลังสิสุกจ้า นี่ล่ะจ้าสุกแล้วค่ะสุกแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแล้วจ้าเด้อค่ะ
เก็บลูกขันโต้งแห้งไหมไม่น้อย
จ้า
เก็บลูกขันโต้งแห้งไหม
นี่ละจ้าสุกแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ นี่จ้า
มันไผ
เอาจ้าพร้อมส่งแล้วจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่นะค่ะนี่รีวิวขนมหมกนะคะคลิปหน้าพบกันใหม่ ส่งมานำรวยสุขสุขคนนะจ้าเด้อค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย